สวัสดีครับเอ็มครับ เรียนกันต่อเช่นเคยนะครับ ตอนเช้านี้ก็มาอัดเพิ่มเติมนะครับ มีหลายๆคนนะครับที่ สอบถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ ความฟุ้งซ่านอะไรเงี้ย มันจะมีอีกเทคนิคนึงครับ อีกเทคนิคนึงอ่ะที่ ผมมักจะใช้คำเนี้ย เหมือนกับ เป็นอุบาย บอกตัวเองครับ บอกตัวเอง ก็คือครับ เมื่อเรานั่งสมาธิครับ ให้เราตัดขาดจากโลกภายนอกซะ นะครับ มันเป็นยังไงก็หมายความว่า เมื่อเราอาบน้ำ ปูอาสนะ เปิดแอร์ เปิดพัดลม แต่งตัวให้สบาย ยืดเส้นยืดสายเรียบร้อย นั่ง สมาธิ ไม่ว่าจะด้วยท่าไหนก็ตามนะครับ มือประสานกันหรืออย่างนี้อะไรก็ได้นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยครับ เมื่อเราหลับตาครับ พอเราหลับตาเข้าไปเนี่ยครับ เราจะอยู่ในโลกของเราแล้วครับ เราจะอยู่ในโลกของเรา เราจะอยู่ในตัวของเราเอง อยู่ในจิตของเราเอง อยู่ในหัวของเราเอง เราอย่านำ เรื่องข้างนอกเข้ามาครับ คล้ายๆสุภาษิตที่ว่าไฟในอย่านำออกไฟนอกอย่านำเข้านั่นครับ เรื่องข้างนอกครับ เรื่องทางโลก เรื่อง งาน เรื่องครอบครัว เรื่องการหาเงิน เรื่องกลุ่มเพื่อน สังคมต่างๆที่อยู่ทางโลก กลุ่มเล่นเกม Facebook Instagram กลุ่มธรรมะ กลุ่มตกปลา กลุ่ม ตีแบด กลุ่มเตะบอล กลุ่ม อะไรก็ตามครับ ที่มันอยู่ข้างนอก ที่ หรือพูดง่ายๆว่าเรื่องทางโลกทั้งหมดครับ ตัดทิ้งไปเลยครับ ตัดทิ้งไปเลย นะครับ เรานั่งแล้วพอเราหลับตาเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะไม่มีใครมายุ่งกับเราแล้วครับ อาจจะมีคนมากวนอันเนี้ยเข้าใจครับ แต่หมายความว่าพอเราอยู่ข้างในเนี่ยมันคือโลกของเรา เราอย่านำสิ่งที่มันเป็นอกุศล หรือเรื่องทางโลกเข้ามา เพราะอะไรครับ เพราะว่าพอมันนำเข้ามา พอเราเริ่มคิด ปุ๊บเนี่ย มันก็จะไหลละ ไม่ว่าจะเรื่องงาน เรื่องนู่น เรื่องนี่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไหลไหลไปหมดเลยครับ ถ้าเราไม่รู้ตัว ถ้าเราไม่ฝึกสมาธิมาระดับหนึ่ง ไม่ฝึกรู้ตัว ฝึกมีสติ สติตั้งมั่นไม่ดี อะไรเข้ามามันจะไหลครับ บางคนอาจจะบอกว่า ก็ภาพมันขึ้นมาเอง ก็ ถ้าตอบง่ายๆก็คือไม่ต้องไปสนใจครับเราก็อยู่กับการฝึกของเรา ใช่ไหมครับบางที ก็เพื่อนๆก็อาจจะสงสัยว่าไอ้เรื่องพวกนี้ ทำไมเอามาย้ำบ่อยจัง จริงครับเพราะว่า หลายๆคนนะครับ เวลาเข้าไปฝึกมักจะลืม ตั้งเป้าหมายของตัวเองไม่รู้ตัวเองจะเข้าไปทำอะไร ลืมไปหมดพอ เข้าไปนั่งเนี่ยมันกลายเป็นว่าเข้าไปคิดเรื่องทางโลกแทน โอ้อันนี้ พอมันคิดเรื่องทางโลกสิ่งที่พร้อมจะ เสียบเราก็คือนิวรณ์ต่างๆใช่ไหมนิวรณ์5นะครับ พอมันเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย การฝึกครั้งนั้นๆครับมันจะล้มระเนระนาดไปหมดเลย มันจะล้มระเนระนาดไปทั้งหมดเลยครับเพราะว่าสติเราอ่ะหรือกำลังของสติเรามันยัง ต้องฝึกไปเรื่อยๆครับมัน EP ก่อนๆนะครับมันถึงมี EP ที่บอกว่าฝึกดึงกลับรู้ตัวดึงกลับรู้ตัวดึงกลับ นั่นครับรีบรู้ตัวครับว่าเนี่ยมันไม่ใช่การฝึกของเรา การฝึกของเราก็คือเรามาจับลมคำบริกรรมหรือฝึก อารมณ์ รูปฌานก็ตามนะครับ ให้เราจดจ่อกับมัน เหมือนกับเขียน ไว้ที่หน้าผากเลยเขียนไว้ในสมองเลยเขียนไว้ในใจเลยครับว่า จดจ่อกับการฝึกครับจดจ่อกับการฝึกอย่าลืมเรื่องนี้เลยครับเพราะว่าปกติพอมันไหลปุ๊บมันลืมหมดเลยมันขาดสติเพราะมันไหล ไปกับเรื่องนู้นเรื่องนี้มันขาดสติมันลืมทุกสิ่งทุกอย่างมันลืมทั้งเวลาง่วงโอ้โหมันลืมด้วยว่ามีวิธีแก้ง่วงโอ้โห มันลืมไปหมดทุกอย่างครับ สุดท้ายแล้วก็เข้าไปนั่งหลับเข้าไปนั่งมีเวทนาเข้าไปนั่งหงุดหงิดคนอยู่ข้างในเข้าไปนั่งนู่นนี่นี่ เคลียร์นิวรณ์ไม่ได้ เคลียร์นิวรณ์ไม่ได้ ก็จะมี EP ก่อนๆก็จะมีฝึกก่อนนอนกับฝึกหลังตื่นนอนใช่ไหมครับเนี่ยคล้ายๆกันครับ เราอ่ะไม่ต้องเอาเรื่อง คนนู้นคนนี้เรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆยิบย่อยๆหรือปัญหาหนี้สินปัญหาอะไรไม่ต้องเอาเข้ามาหรอกครับ เอาเข้ามาในจิตอ่ะมันก็ ช่วยอะไรไม่ได้ มันทำอะไรไม่ได้ครับ ทำความเข้าใจกันใหม่นะครับว่าการฝึกสติการฝึกสมาธิเราครับ เรา ฝึกเพื่อที่เราจะสามารถ อยู่ กับ ความทุกข์ได้ อยู่กับความทุกข์ได้เช่นความทุกข์มาความทุกข์เข้ามา ความสิ่ง เรื่องราวต่างๆเข้ามาวิบากกรรมมาทำยังไงครับเพื่อให้เราจะได้ไม่ทุกข์ไปกับมัน มันทุกข์ก็ทุกข์ไปดิใจเราก็ ไม่ได้ไหลตามแล้วเจ็บก็เจ็บไปดิใจเราก็ไม่ไหลตาม โมโหก็โมโหไปดิก็เราก็ไม่ได้ไหลตามครับถ้าเราไม่ไหลตามแบบเนี้ย เราจะมีความสุข นะครับ มันก็เป็นเหตุผลที่เราต้องฝึกสมาธิเป็นพื้นฐานในการที่จะมาจัดการกับเรื่องเหล่านี้ นะครับฉะนั้นวกกลับมาเหมือนเดิมครับวกกลับมาเหมือนเดิมนะครับ เรื่องทางโลก หมูเห็ดเป็ดไก่ ทุกอย่างครับ ไม่ต้องเอาเข้ามานะครับ ของเราเราหลับตาเราอยู่คนเดียว แล้วก็ดูจิตตัวเองครับ แล้วก็เพ่งเข้าไปฝึกไปให้จิตมันเป็นสมาธิ เราจะรู้ครับว่าเมื่อเราตัดขาดจากโลกทางโลกภายนอกหรือเรื่องทางโลกได้ครับ แค่หลับตาเฉยๆก็มีความสุขแล้วครับเพราะมันไม่รับรู้ไม่เห็นโอเคหูมันอาจจะได้ยินก็ตามอาจจะมีความร้อนความเย็นความหนาวอะไรมาบ้างก็ตามแต่ ถ้าเราไม่สนใจครับเรื่องทางโลกอันนี้เราอยู่ในโลกของเราคนเดียวเราควรจะมีความสุขอยู่ข้างในครับเราอย่าเอาอกุศลเข้าบ้าน สมมุติว่าเนี่ยเป็นบ้านเราใจเราเป็นบ้านเราตัวเราเป็นบ้านเราอกุศลต่างๆครับอย่าเอาเข้าบ้าน ถ้าเป็นกุศลไปทำบุญมาไปใส่บาตรไปถวายสังฆทานมาไป ถือศีลมาอะไรที่มันเป็นเรื่องดีๆครับ เอาเข้ามาครับเอาเข้ามา แล้ว เพื่อนๆจะเห็นความแตกต่างนะครับเห็นความแตกต่าง กับแค่นี้ครับนิดเดียวเนี่ยมันเป็นเหมือนคล้ายๆจุดใต้ตำตอที่ หลายๆคนชอบมองข้ามฉันจะเอาฌานฉันจะเอาสมาธิ ระดับกลางระดับละเอียดนู่นนี่นี่นั่นมันลืมพื้นฐานไปครับมันลืมพื้นฐานบางทีมันมีแค่กฎ อุบายง่ายๆเพื่อให้เรา ไม่ไหลไปกับ สิ่งภายนอกหรือไม่ทำให้นิวรณ์เข้าแทรก เรานะครับก็ลองเพื่อนๆก็ลองดูนะครับลองดู เมื่อหลับตาเมื่อไหร่มันกลายเป็นโลกของเราครับ นะครับ ผมใช้วิธีนี้ตลอด ก็ช่วยได้นะครับ ก็ช่วยได้ นะครับผมก็ ลองทำไปแล้วได้ผลยังไงก็ คอมเมนต์บอกกันหรือแอดไลน์เข้ามาคุยกันได้นะครับผมคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YuraVerse แล้วก็คอมเมนต์ติชมใต้ล่างคลิปนะครับเต็มที่เลยนะครับ สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยสอบถามได้ตลอดนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับผมว่างผมตอบให้นะครับผม อันไหนรู้ผมก็จะรู้อันไหนที่ผมมีประสบการณ์ก็จะ บอกหรืออธิบายให้ฟังนะครับอันไหนไม่รู้ผมก็จะ บอกว่าไม่รู้หรืออาจจะติดไว้แล้วจะไปหาคำตอบมาให้นะครับอันนี้จะไม่มั่วมานะครับไม่มั่วมาหรือไม่แบบพูดเพ้อเจ้อ ให้เพื่อนๆฟังนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ